เสียงสะอื้นแผ่วเบาแต่ปวดร้าวดังก้องไปทั่วห้องอันโอ่อ่า แม้ประตูไม้สักแกะสลักอย่างประณีตจะปิดสนิท แต่ความโศกเศร้าก็ยังเล็ดลอดออกมาราวกับอยากให้ทุกคนรับรู้ถึงความเจ็บระทมของผู้ที่อยู่ภายในนั่นเอง คุณหญิงจันวาดผู้เป็นดังดอกไม้แรกแย้มแห่งตระกูล ได้ขังตัวเองอยู่ในห้องมาตั้งแต่ยามสาย หลังจากที่ท่านเจ้าคุณพ่อได้ประกาศการมั่นหมายระหว่างเธอกับท่านขุนวสินทร์ชายผู้มีบรรดาศักดิ์สูงและทรัพย์สมบัติที่มากมายนั่นเอง นางไม่อาจรับฟังคำตัดสินใจที่ถูกยัดเยียดให้ได้ แม้จะเป็นคำสั่งจากผู้ที่ให้กำเนิดก็ตาม คุณหนู คุณหนูเจ้าคะคุณหนู เสียงบ่าวข้างนอกดังขึ้นอย่างอ่อนโยน บ่าวนำสำรับข้าวมาตั้งไว้หน้าห้องนะเจ้าคะ คุณหนูโปรดออกมารับประทานเสียหน่อยเถิดนะเจ้าคะ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ นอกจากเสียงร้องไห้ที่ขาดห้วง ร่างกายของคุณหนูจันวาดยังคงนั่งพิงกับขอบเตียง ผมเผ้ารุงรังเล็กน้อย ผิดจากความเรียบร้อยที่เคยมี ใบหน้างามแดงก่ำด้วยคราบน้ำตา ในมือของเธอกำสร้อยเส้นเล็กที่มีจี้รูปหัวใจเอาไว้แน่น สร้อยเส้นนี้เป็นของท่านขุนปรีชา ชายที่เธอรักและสัญญาว่าจะอยู่เคียงคู่ด้วยกัน แม้เขาจะเป็นเพียงข้าราชการผู้มีรายได้น้อย แต่เขาก็มีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักที่แท้จริงและบริสุทธิ์ นางมั่นใจว่าความรักนี้ต่างหากที่มีค่ามากกว่าเงินทองหรืออำนาจใดๆ ท่านพ่อ ท่านพ่อไม่เคยฟังข้าเลย นางพึมพำทั้งน้ำตา ทำไมชีวิตของข้าต้องถูกบังคับเช่นนี้ด้วย ข้าไม่อยากเป็นนกในกรงทองของคุณพ่ออีกต่อไปแล้ว คุณหนูจันวาดมองออกไปทางหน้าต่าง แม้บานหน้าต่างจะเปิดเผยออกให้เห็นสวนเขียวชอุ่มและท้องฟ้าที่สดใส แต่สำหรับนางแล้วมันกลับดูเหมือนกรงขังที่ไม่มีวันหนีพ้นนั่นเอง ขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าอันเร่งร้อนดังขึ้นตรงระเบียงหน้าห้อง เป็นเสียงของคุณหญิงจัน หญิงผู้ให้กำเนิดแม่หญิงจันวาด ในตอนนี้ท่านมีใบหน้าที่เคร่งขรึมและเต็มไปด้วยความกังวล จันวาด จันวาดเอ้ย ลูกต้องออกมาเดี๋ยวนี้นะ แม่จันเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวเล็กน้อย แต่แฝงไปด้วยความหวังดี เจ้าจะมาทำตัวเช่นนี้ต่อไปไม่ได้ การแต่งงานกับท่านขุนวสินทร์คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าแล้วล่ะ ดีที่สุด ดีที่สุดสำหรับข้าหรือเจ้าคะคุณแม่ คุณหนูจันวาดตอบกลับมาจากด้านใน เสียงของเธอแหบพร่าจากการร้องไห้ คุณแม่ไม่เคยถามลูกเลย ว่าลูกต้องการอะไร คุณแม่เห็นแค่ความสุขของข้าอยู่ที่ใดกัน คุณหญิงจันเงียบไปครู่หนึ่ง ราวกับคำพูดของลูกสาวทำให้เธอนั้นชะงัก ทว่าความเงียบงันนั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อคุณหญิงจันเอ่ยขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่เข้มงวดกว่าเดิม นี่ เจ้าเกิดมาในตระกูลที่สูงส่ง เจ้าจำเป็นต้องเสียสละเพื่อรักษาเกียรติยศของพ่อเจ้า ความรักของเจ้ามันจะไปสู้อะไรกับอนาคตที่มั่นคงได้ล่ะลูก คำพูดเหล่านั้นคือคำตัดสินที่คุณหนูจันวาดไม่อาจยอมรับได้ นางทรุดตัวลงกับพื้นอีกครั้ง สะอื้นออกมาราวกับหัวใจจะแหลกสลาย ในยามราตรีที่เงียบสงัด ลมเย็นพัดโชยผ่านสวนด้านนอก ท่ามกลางความมืดสลัวของห้อง คุณหนูจันวาดนั่งอยู่ตรงขอบเตียง ดวงตายังแดงช้ำจากการร่ำไห้ทั้งวัน เธอรู้ดีว่าในวันรุ่งขึ้น เธอจะต้องกลายเป็นเมียของท่านขุนวสินทร์ผู้ชายที่เธอไม่มีความรักให้เลย แม้แต่น้อยนั่นเอง ทันใดนั้น เสียงหน้าต่างที่ปิดอยู่กลับถูกเปิดออกอย่างแผ่วเบา เงาดำของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นในความมืด พร้อมกับเสียงกระซิบที่แผ่วเบา จันวาด จันวาด พี่มาแล้ว ดวงตาของคุณหนูจันวาดเบิกกว้าง ก่อนที่เธอจะตระหนักได้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้านั้นคือท่านขุนปรีชา คนรักของเธอที่หายหน้าหายตาไปหลายวัน ใจของเธอเต้นแรงด้วยความตกใจและโล่งใจในคราเดียว คุณพี่เจ้าคะ คุณพี่ เธอร้องออกมาด้วยเสียงแผ่วพร่า ก่อนจะวิ่งเข้าหาเขาและกอดเขาไว้แน่น น้ำตาที่กลั้นไว้ไหลรินออกมาอีกครั้ง คุณพี่หายไปไหนมาหรือเจ้าคะ ข้าคิดว่าข้าจะไม่ได้พบกับคุณพี่อีกแล้ว พี่ขอโทษนะจันวาด พี่ต้องวางแผนและรอเวลาที่เหมาะสม เขาพูดพลางลูบผมของเธอด้วยความอ่อนโยน แต่เมื่อพี่ได้ยินว่าวันพรุ่งเจ้าจะต้องแต่งงานแล้ว พี่จึงรีบมาหาเจ้า แม้ว่าจะเสี่ยงแค่ไหนก็ตาม คุณหนูจันวาดสะอื้นหนักขึ้น กอดเขาแน่นจนไม่อยากปล่อย คุณพี่เจ้าคะ คุณพี่ช่วยข้าด้วยนะเจ้าคะ ข้าไม่อยากแต่งงานกับเขา ข้าอยากหนีไปกับคุณพี่ เราจะไปอยู่ที่ใดก็ได้นะเจ้าคะ ขอเพียงแค่ข้าได้อยู่กับคุณพี่ ท่านขุนปรีชาถอนหายใจยาว เขารู้ดีว่าการพานางหนีไปในตอนนี้นั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย และอาจทำให้ทั้งสองถูกตามล่าจากท่านขุนวสินทร์และเจ้าคุณพ่อของเธอก็เป็นได้ จันวาด เจ้าฟังพี่นะ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น พลางจ้องมองเธอด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความแน่วแน่ การที่หนีไปตอนนี้ไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับเรา เราจะไม่มีทางหลุดพ้นจากเงื้อมมือของพวกเขาได้ง่ายๆ หากต้องเป็นเช่นนั้น แล้วเราควรจะทำอย่างไรดีเราเจ้าคะ คุณหนูจันวาดถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เจ้าต้องยอมแต่งงานกับเขาไปก่อน ท่านขุนปรีชากล่าว พลางวางมือบนบ่าของเธอ แต่หลังจากนั้นเจ้ามิต้องเป็นห่วง เจ้าต้องหาทางกำจัดเขาออกไปให้สิ้นซาก ดวงตาของคุณหนูจันวาดเบิกกว้างอย่างตกใจ กำจัดหรือเจ้าคะ ใช่ ท่านขุนปรีชากระซิบอย่างเจ้าเล่ห์ ท่านขุนวสินเป็นคนโลภและหยิ่งผยอง ถ้าเขาหายไป เจ้าจักได้เป็นผู้ครอบครองสมบัติทั้งหมด แล้วเมื่อถึงตอนนั้น เราสองคนจะสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้ โดยไม่มีใครขัดขวางอย่างไรเล่า แต่คุณพี่เจ้าคะ ข้าจักทำอย่างไร เธอถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ข้าจักทำสิ่งนั้นได้หรือเจ้าคะ ท่านขุนปรีชายิ้มเล็กน้อย ก่อนจะกุมมือของเธอแน่น หลังจากพิธีแต่งงานที่ยิ่งใหญ่จบลง แม่หญิงจันวาดได้ก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ในฐานะของเมียท่านขุนวสิน เรือนหลังงามที่ตกแต่งอย่างหรูหรากลายเป็นที่พำนักของเธอในตอนนี้ ราวกับราชินีที่มีอำนาจและสิ่งของมากมายประดับบารมี สร้อยมุกระยับ แหวนเพชรน้ำงาม และเครื่องประดับล้ำค่าต่างๆ ถูกนำมามอบให้กับเธอจากสามีผู้ร่ำรวยและทรงอำนาจนั่นเอง ทุกครั้งที่ท่านขุนวสินหยิบยื่นสิ่งของเหล่านั้นให้ เขามักจะพูดด้วยน้ำเสียงที่หวานจับใจ จันวาด เจ้าคือสมบัติอันล้ำค่าของพี่ สิ่งใดที่เจ้าต้องการ ขอเพียงแค่เอ่ย พี่จักหามาให้เจ้าจงได้ คุณหญิงจันวาดยิ้มรับตามหน้าที่ เธอกล่าวขอบคุณอย่างอ่อนหวาน แต่ในใจกลับรู้สึกสะอิดสะเอียนกับคำพูดเหล่านั้นเต็มที ทุกครั้งที่ต้องแสร้งทำเป็นภรรยาที่รักและใส่ใจ ท้องของเธอกลับปั่นป่วน ราวกับมีไฟลุกโชนอยู่ข้างใน ท่านขุนวสินแม้มีรูปงาม ชายหนุ่มวัยกลางคนที่มีรอยยิ้มดังสุภาพบุรุษ และคำพูดที่หวานราวกับน้ำผึ้งหวานชื่น แต่เมื่อฟังบ่อยเข้า คำพูดของเขากลับเลี่ยนจนเกินทน แม่หญิงจันวาดของพี่ เจ้าช่างงดงามยิ่งกว่าดอกไม้แรกแย้มในยามรุ่งสาง พี่รักเจ้ายิ่งนัก คำพูดเช่นนี้ทำให้คุณหญิงจันวาดแทบจะกลั้นหายใจด้วยความหมั่นไส้ แต่ยังคงต้องยิ้มรับและเอ่ยคำตอบรับอย่างแผ่วเบา ในสายตาของคนทั่วไป เธอคือคุณหญิงที่สมบูรณ์แบบ งดงามและมีทุกสิ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว คุณหญิงจันวาดกลับรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในกรงท้องที่ใหญ่กว่าเดิม ชีวิตคู่ของเธอที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ยามค่ำคืนในคืนเดือนแรม ท้องฟ้าดำสนิทไร้แสงจันทร์และดวงดาว มีเพียงแค่ลมเย็นที่พัดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของเรือน บรรยากาศเช่นนี้มักเป็นเวลาที่หัวใจของจันวาดนั้นเต้นแรง เสียงขยับบานหน้าต่างดังขึ้นเบาๆ และร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในความมืด ท่านขุนปรีชาปีนเข้ามาในห้องนอนของเธออย่างเงียบเชียบ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรักที่มอบให้กับแม่หญิงจันวาดเพียงผู้เดียว จันวาด พี่มาแล้ว เขากระซิบเบาๆ หญิงสาวที่นั่งอยู่ริมเตียงรีบลุกขึ้นเดินไปหาเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความปิติที่ยากจะซ่อนไว้ น้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความคิดถึงที่อัดแน่นอยู่ในหัวใจ คุณพี่เจ้าคะ ข้าเฝ้ารอคุณพี่มาทั้งวัน เขาดึงเธอเข้ามาในอ้อมกอดก่อนจะประทับจูบที่หน้าผากของเธอ พี่ก็เฝ้ารอเวลานี้ เวลาที่พี่จะได้อยู่กับเจ้าเพียงลำพัง ทั้งสองนั่งเคียงข้างกันในความมืดของห้อง ราวกับเงาสองเงาที่ซ่อนอยู่จากแสงไฟ ท่านขุนปรีชาจับมือของคุณหญิงจันวาดไว้แน่น เจ้าจักสบายดีหรือไม่ เขาถามด้วยความห่วงใย ข้าสบายดีในสายตาของคนอื่นเจ้าค่ะคุณพี่ แต่หัวใจของข้ากลับทุกข์ยิ่งนัก แม่หญิงจันวาดตอบ น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความปวดร้าว ข้าจักต้องแสร้งยิ้ม แสร้งรักผู้ชายที่ข้าไม่ได้มีใจให้ ข้าไม่รู้ว่าข้าจะอดทนได้อีกนานแค่ไหน เจ้าจักต้องอดทนไว้ ท่านขุนปรีชากล่าว พลางลูบหัวของเธอเบาๆ เพื่อเราสองคน อดทนอีกไม่นาน ทุกอย่างจะจบลงตามที่เราได้วางแผนไว้แล้วน้องพี่ ข้ากลัว ข้ากลัวเจ้าค่ะคุณพี่ แม่หญิงจันวาดพึมพำ หากท่านขุนวสินทร์รู้ความจริงเข้า ว่าข้าหมายจะปองร้ายท่าน ท่านจะฆ่าข้าหรือไม่ ข้าจะไม่ปล่อยให้เขาทำร้ายเจ้าได้ ท่านขุนปรีชากล่าวอย่างหนักแน่น ทั้งสองคนจูบกันอีกครั้ง ท่ามกลางเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ บรรยากาศในห้องดูราวกับภาพฝัน แต่ในความฝันนี้กลับแฝงไปด้วยกลิ่นอายของความอันตรายที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ยามเช้าของเรือนหลังงามที่ยังคงอบอวลไปด้วยกลิ่นดอกไม้จากสวนที่ล้อมรอบ แต่ในวันนี้กลับมีความวุ่นวายเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ เมื่อบ่าวไพร่ในเรือนต่างพากันแตกตื่น เพราะข่าวที่ว่าคุณหญิงจันวาดนั้นมีอาการไม่สู้ดี คุณหญิงจันวาดนั่งพิงหมอนอยู่บนเตียง หน้าซีดเผือดจากอาการอาเจียนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยามเช้าตรู่ บ่าวคนสนิทคอยประคองนางอย่างห่วงใย ขณะที่ท่านขุนวสินทร์สามีของนางเดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่กังวล จันวาด เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เขาถามด้วยน้ำเสียงที่ดูจริงจัง มือใหญ่เอื้อมไปแตะหน้าผากของภรรยา เหตุใดเจ้าจึงได้หน้าซีดเซียวเช่นนี้ ข้าเวียนหัวและคลื่นไส้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเจ้าค่ะคุณพี่ คุณหญิงจันวาดตอบเบาๆ พลางกับหลบสายตา บ่าวคนไหนอยู่ที่นี่บ้าง ไปตามหมอหลวงมาเดี๋ยวนี้ ท่านขุนวสินทร์สั่งด้วยเสียงดัง เสียงนั้นแฝงด้วยความร้อนรน จนบ่าวไพร่รีบทำตามคำสั่งโดยที่ไม่ลังเล ไม่นานนัก หมอหลวงก็มาถึงพร้อมกล่องยาในมือ เขาทำการตรวจชีพจรของคุณหญิงจันวาดอย่างละเอียด ก่อนจะสอบถามอาการเพิ่มเติม คุณหญิงจันวาดตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา แม้ภายในใจจะเต็มไปด้วยความกังวลก็ตาม เมื่อการตรวจเสร็จสิ้น หมอหลวงยิ้มเล็กน้อย และหันไปหาท่านขุนวสินทร์ที่ยืนอยู่ไม่ไกลด้วยความเป็นห่วง ข้าน้อยขอแสดงความยินดีด้วยขอรับท่านขุน ยินดีกระนั้นหรือ ท่านขุนวสินทร์เลิกคิ้ว ใช่แล้วขอรับ คุณหญิงจันวาดได้ตั้งครรภ์แล้ว หมอหลวงเอ่ยอย่างมั่นใจ นี่คืออาการของคนท้องในช่วงแรกขอรับ ไม่มีอะไรที่น่ากังวล ขอเพียงพักผ่อนให้เพียงพอ และดูแลตัวเองอย่างดี เพียงเท่านี้ก็จักดีต่อลูกในท้องแล้วขอรับ ข่าวดีจากปากหมอหลวงทำให้บ่าวไพร่ในเรือนพากันยิ้มแย้มด้วยความยินดี เสียงกระซิบกระซาบถึงข่าวการตั้งท้องของคุณหญิงจันวาดดังไปทั่วบริเวณ ทุกคนต่างมองว่าเป็นข่าวดีที่ยิ่งใหญ่และอย่างแท้จริง คุณหญิงจันวาดเองเมื่อได้ยินคำว่าตั้งท้อง ดวงตาของเธอคลอไปด้วยน้ำตา แต่กลับเป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน เธอยิ้มบางๆ มือของเธอวางอยู่บนหน้าท้องที่ยังแบนราบ สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความกังวลที่ปะปนกันไป นี่ข้าท้องจริงๆหรือเจ้าคะ เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆ ท่านขุนวสินทร์ที่ยืนอยู่ข้างเตียง เอื้อมมือมากุมท้องของเธอไว้ เขายิ้มเพียงเล็กน้อยก่อนจะกล่าวว่า จันวาด ข้ายินดียิ่งนัก เขาโอบกอดเธอไว้หลวมๆ การกระทำนั้นดูอ่อนโยนและอบอุ่นในสายตาของผู้อื่น แต่ลึกๆในใจของแม่หญิงจันวาด เธอกลับรู้สึกถึงความเย็นชาที่แปลกประหลาดในอ้อมกอดนั้น แม้ใบหน้าของท่านขุนวสินทร์จะฉายรอยยิ้ม แต่ดวงตาของเขานั้นกลับเต็มไปด้วยความคิดที่ปิดซ่อนอยู่ลึกๆ เขามิได้แสดงความตื่นเต้นหรือความยินดีออกมามากเท่าที่ควร เพียงแค่กล่าวยินดีตามสมควร เมื่อบ่าวไพร่ทยอยกันออกไป และหมอหลวงได้กลับไปแล้ว ท่านขุนวสินทร์จึงนั่งลงข้างเตียงของเมีย จับมือเธอขึ้นมากุมอีกครั้ง จันวาด เจ้าต้องพักผ่อนให้มากขึ้น ดูแลตัวเองดีๆนะ คำพูดนั้นแม้จะฟังดูเหมือนห่วงใย แต่กลับทำให้คุณหญิงจันวาดรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่าง เธอได้เพียงแค่พยักหน้ารับคำโดยที่ไม่กล้าตอบอะไรออกไป เมื่ออยู่ในห้องลำพัง ความคิดต่างๆวนเวียนอยู่ในหัวของคุณหญิงจันวาด หากสิ่งที่อยู่ในครรภ์เป็นสายเลือดของคุณปรีชา เธอจะทำอย่างไร เธอรู้ดีว่าความรักที่เธอมีต่อท่านขุนปรีชานั้นลึกซึ้งเกินกว่าจะละทิ้งได้ แต่เธอก็รู้เช่นเดียวกันว่าท่านขุนวสินทร์ไม่ใช่ชายที่เธอจะสามารถหลอกลวงได้ง่ายๆ หากความจริงปรากฏขึ้น เธออาจต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย เธอกุมท้องของตัวเองไว้แน่น น้ำตาที่คลอเริ่มไหลรินออกมาอีกครั้ง ภายในห้องของท่านขุนวสินทร์ที่ประดับด้วยโต๊ะไม้แกะสลักและตะเกียงน้ำมันที่ส่องแสงริบหรี่ เขานั่งนิ่งในความเงียบ ใบหน้าที่มักจะยิ้มแย้มหวานล้ำของเขานั้นกลับแฝงไปด้วยเงาแห่งความคิด ตั้งแต่ข่าวที่การตั้งครรภ์ของคุณหญิงจันวาดถูกประกาศ ความสงสัยบางอย่างก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของท่านขุนวสินทร์เขารู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติในสายตาของเมีย ความรักและความอ่อนโยนที่นางมอบให้ดูเหมือนเป็นสิ่งที่แสร้งทำ เขาหันไปมองบ่าวคนสนิท ไอ้แช่ม ชายร่างสูงใหญ่ผู้ซื่อสัตย์และเงียบขรึม แช่ม เอ็งจงฟังคำสั่งของข้าให้ดี ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ข้าต้องการให้เอ็งจับตาดูห้องของคุณหญิงทุกคืน รายงานข้ามาตามทุกอย่างที่เจ้าเห็น แต่ห้ามมิให้คุณหญิงรู้เด็ดขาด เอ็งเข้าใจหรือไม่ ขอรับท่านขุน ไอ้แช่มรับคำโดยไร้ความลังเล ใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความมุ่งมั่น คืนเดือนแรมที่เต็มไปด้วยความลับ ในคืนนั้นเช่นเคย บรรยากาศยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ไร้ซึ่งแสงจันทร์ ดวงดาวบนท้องฟ้าถูกบังด้วยเมฆดำ ขณะที่เรือนใหญ่ทั้งหลังก็เงียบงันเช่นเดียวกัน มีเพียงแค่ลมพัดและเสียงแมลงยามราตรี คุณหญิงจันวาดนั่งอยู่ในห้องเพียงลำพัง ใจของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เมื่อคิดว่าท่านขุนปรีชาจะมาเยือนในอีกไม่ช้า ทันใดนั้นเสียงเบาๆของหน้าต่างก็ถูกดันเปิดออก เงาร่างสูงของขุนปรีชาปรากฏขึ้นอย่างเช่นเคย จันวาด พี่มาแล้วนะ เขากระซิบ ดวงตาของเธอเป็นประกายเมื่อเห็นเขา คุณพี่เจ้าคะ ข้าคิดถึงคุณพี่เหลือเกิน เธอเดินเข้าไปหาเขาและโผกอดในทันที ทั้งสองนั่งเคียงข้างกันตรงมุมห้อง กระซิบคำหวานและพลอดรักกันโดยไม่ทันได้สังเกตว่าที่มุมหนึ่งของด้านนอกมีเงาของชายคนหนึ่งที่แอบซ่อนอยู่ในความมืดนั่นเอง ไอ้แช่มซึ่งได้รับคำสั่งว่าให้จับตาดูทุกความเคลื่อนไหว แอบมองดูอย่างเงียบๆ ดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นภาพของท่านขุนปรีชาในห้องของคุณหญิง เขากำมือแต่ยังคงซ่อนตัวอย่างมิดชิดนั่นเอง คุณหญิงจันวาดยังคงไม่รู้ถึงแผนการที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอยังคงรอคอยการมาเยือนของขุนปรีชาชู้รักของเธอในทุกค่ำคืน โดยไม่เฉลียวใจเลยว่ากำลังตกอยู่ในสายตาของสามี แผนการล้างแค้นของท่านขุนวศินได้เริ่มก่อตัวขึ้น ราวกับพายุที่กำลังก่อตัวในความเงียบ เช้าวันนี้ท้องฟ้าเหนือเรือนใหญ่ดูหม่นหมอง แม้จะไร้ซึ่งฝน แต่ความกดดันในบรรยากาศก็หนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ในห้องโถงของเรือนใหญ่ บ่าวไพร่ต่างพากันลอบมองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความสงสัยและหวาดกลัว หีบสัมภาระหลายใบถูกจัดวางเรียงรายอยู่กลางห้องโถง เสื้อผ้าและของใช้ของคุณหญิงจันวาดที่เคยถูกเก็บไว้ในห้องส่วนตัว ถูกนำมาวางรวมกันโดยคำสั่งของท่านขุนวศินนั่นเอง เสียงฝีเท้าของคุณหญิงจันวาดดังขึ้น เมื่อเธอรีบเดินลงมาจากชั้นบน ใบหน้างามนั้นเต็มไปด้วยความสงสัยและความหวาดหวั่น นี่มันอะไรกันเจ้าคะ เกิดอะไรขึ้น คุณพี่ทำเช่นนี้เพื่อกระไร เธอถามด้วยเสียงสั่น ขณะมองหีบของตัวเองที่ถูกขนมาจากห้อง ท่านขุนวศินยืนอยู่กลางห้อง สีหน้าของเขาเคร่งขรึม แต่แฝงไปด้วยความเย็นชา เขามองเมียของตัวเอง ราวกับมองศัตรูที่ต้องกำจัด พี่มีแค่คำถามเดียวที่ต้องการคำตอบจากเจ้า เขาเอ่ยด้วยเสียงเรียบ แต่แฝงไปด้วยอำนาจที่ทำให้ทั้งห้องนั้นตกอยู่ในความเงียบ ลูกในท้องของเจ้า เป็นลูกของใคร คำถามนั้นทำให้คุณหญิงจันวาดถึงกับผงะ ร่างบางสั่นสะท้าน ใบหน้าที่เคยสงบนิ่งเริ่มซีดลง เธอพยายามรวบรวมสติก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้หนักแน่น คุณพี่ คุณพี่เจ้าคะ คุณพี่พูดเช่นนี้หมายความว่ากระไร หากมิใช่ลูกของท่านจักเป็นลูกของใคร เธอพยายามแสร้งทำเป็นโกรธ แต่ดวงตาที่สั่นไหวกลับไม่อาจปกปิดความหวาดกลัวในใจได้ นี่เจ้ายังจะแสร้งทำเป็นผู้บริสุทธิ์อีกหรือ ท่านขุนวศินเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ไม่นานนัก ร่างของขุนปรีชาที่ถูกจับมัดแน่นด้วยเชือก ก็ถูกลากออกมาจากห้องลับ เขาดูอิดโรย ใบหน้ามีรอยช้ำจากการถูกทุบตี เมื่อคุณหญิงจันวาดเห็นท่านขุนปรีชาถูกลากออกมา หัวใจของเธอนั้นแทบจะหยุดเต้น เธอรีบวิ่งเข้าไปหาท่านขุนปรีชาทั้งน้ำตา พร้อมกับกอดเขาแน่น คุณพี่ คุณพี่เจ้าคะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไอ้บ่าวพวกนี้มันทำกระไรกับคุณพี่ เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ท่านขุนวศินยืนมองภาพนั้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความแคลนและความสมเพช เขาส่ายศีรษะเบาๆ ก่อนที่จะพูดขึ้น เจ้าคิดว่าข้าจะโง่จนมองไม่ออกหรืออย่างไร จันวาด ว่าพวกเจ้าคบชู้กันลับหลังข้ามานานแค่ไหน คำพูดของเขาทำให้คุณหญิงจันวาดนิ่งอึ้ง ท่านขุนวสินทร์หัวเราะเย็นๆก่อนจะเอ่ยต่อ จันวาด พี่จะบอกเจ้าบางอย่างที่เจ้าคงจะไม่รู้ พี่ไม่สามารถมีลูกได้ แล้วลูกในท้องของเจ้าจะเป็นลูกของพี่ได้เยี่ยงไร คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจของคุณหญิงจันวาด น้ำตาที่เอ่ออยู่คลอออกมาจนอาบเต็มแก้ม เธอไม่อาจพูดอะไรได้อีกต่อไป บ่าวไพร่ทุกคน จงดูไว้เถิด ข้าขอประกาศให้พวกเจ้าได้รู้ว่าเมียของข้าคนนี้คือผู้หญิงที่คบชู้ไม่มีศักดิ์ศรี เสียงซุบซิบดังขึ้นในหมู่บ่าวไพร่ บางคนทำหน้าแปลกใจ บางคนแสดงถึงความตกใจอย่างชัดเจน ข้าจะไม่ฆ่าพวกเจ้า เพราะมันคงจะง่ายเกินไป แต่ข้าจะไล่พวกเจ้าทั้งสองออกไปจากเรือนนี้ และข้าจะทำให้ทุกคนรู้ว่าพวกเจ้าน่ะมันแอบคบชู้กัน เขาโบกมือให้บ่าวไพร่ลากตัวขุนปรีชาและคุณหญิงจันวาดออกไป ทั้งสองถูกผลักไปนอกประตูเรือนใหญ่ คุณหญิงจันวาดร้องไห้สะอึกสะอื้น ขณะที่ขุนปรีชาที่บาดเจ็บพยายามประคองเธอไว้ ข่าวการคบชู้ของคุณหญิงจันวาดและท่านขุนปรีชากระจายไปทั่ว ผู้คนต่างพากันนินทาและซุบซิบถึงเรื่องราวนี้อย่างอื้อฉาว ทั้งถูกมองด้วยสายตาที่เหยียดหยามและขับไล่จากสังคมชั้นสูง คุณหญิงจันวาดและท่านขุนปรีชาต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ความรักที่เคยหวานชื่นกลายเป็นภาระที่หนักอึ้ง ทั้งคู่ไม่กล้าสู้หน้ากับใคร และต้องแบกรับผลลัพธ์จากความผิดพลาดที่พวกเขานั้นเลือกเอง